การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบสุดท้ายกลุ่ม เอ นัดแรก ทีมชาติไทยอายุ สิบเจ็ด ปี พบกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ที่สนามปทุมธานีสเตเดียม โดยเกมนี้เริ่มเกมมาแค่ สิบสอง นาที ไทยก็มาได้ประตูขึ้นนำจากลูกเตะมุม บอลมาตกที่ชโนไทย จ่ายต่อให้ดุษฎี ยิงเข้าประตูไป ทำให้ออกนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อมาในนาทีที่ ยี่สิบหก แข้งไทยส่งบอลกันพลาด แต่เป็นปีเตอร์พันธวงศ์ที่ตัดบอลได้ ก่อนจะลากไปยิงให้ลาวตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ต่อมาในครึ่งหลังไทยเปิดเกมบุกอย่างหนัก และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเป็นชโนไทยมายิงประตูชัยให้ทัพช้างศึก ยู สิบเจ็ด ขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่ม จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะสาธารณรัฐประชาชนลาว สอง ประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม คะแนนนัดประเดิมสนามได้สำเร็จหลังจบเกมโค้ชกบพิภพอ่อนโม หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ได้ออกมาเปิดเผยว่าเกมนี้เป็นเกมแรกของน้องๆ เป็นเกมที่ยาก ไม่ว่าจะเจอใครมันก็ยาก เพราะผมมองว่าทัวร์นาเมนต์นี้ทุกทีมมีความสามารถเท่ากันหมด เป็นเกมที่ต้องใช้ความอดทนสูงในการเล่น หลายคนกดดันเลยทำให้ทำผลงานได้ไม่ดี และต้องใช้เวลาพอสมควรในการตั้งเกม หลังจากนี้เราต้องพยายามปรับเรื่องการเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย ผมเชื่อมั่นในตัวเด็กเสมอ และเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้